ตอนนี้น้ำท่วมถึงขั้นบันไดแล้วครับ ท่วมกองทรายตรงที่เป็นจุดดำๆ นี่ครับ เป็นดำๆ นี้กองทรายท่วมมิดสิริเลย อันนั้นก็เป็น ที่เก็บ ฟาง ไว้ให้วัว ของเจ้าชาย ก็ท่วม อันตรงที่เห็นนี้ด้าน หน้าของเรานี้ก็จะเป็นคลอง ข้าง ริมเขตวัด ท่วมน้ำเสมอกันเรียบร้อยหมดแล้วครับ ที่ วัดป่าไทยอาหม วัด หลวงสวนเมืองคำ วัดหลวง เมืองสวนคำ อันนี้แปลงผักบุ้ง น้ำก็ถึง เกือบเท่าเอวแล้วครับน้ำ ตอนนี้ เฉพาะตรงนี้นะครับแต่ด้านหน้าด้านโน้นก็อยู่นู่นแล้วครับ เอวเกือบครึ่งตัวแล้วเลยครึ่งตัวแล้ว ฝั่งโน้นก็เป็นอาจารย์โอกิตติพงศ์อาจารย์เอกธวัชชัยนะครับ อยู่คนละโซน